กลับมากินกันอีกแล้วครับทุกคนกับบุฟเฟ่อาหารนานาชาติสุดอลังการ ของกินนะครับเขามีให้เลือกเป็นร้อยอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน ซูชิซาซิมิคือเด็ดสุดๆ อาหารอิตาเลียนก็มา หรือว่าถ้าอยากกินอาหารไทยนะครับก็ต้องโดน อย่ารอช้า ขอประเดิมเมนูแรกด้วยครัวซองและซุปทรัฟเฟิลของโปรด ตามด้วยซูชิวากิวแผ่นใหญ่สาหร่ายมันปูแล้วก็ซูชินะครับเขามีให้เลือกทุกหน้า อยากกินอันไหนสั่งได้เลยมีหมด หรือถ้าใครถูกใจแซลมอนดองกุ้งดองก็จัดไป หอยเชลล์อบเนยราดน้ำจิ้มซีฟู้ดคือที่สุด โอโคโนมิยากิ ใบเหลียงผัดไข่ รวมไปถึงปลากระพงทอดน้ำปลาก็มาเหมือนกันทุกคน ใครจะไปเชื่อว่าเนื้อสเต๊กก็มี แต่ถ้าใครอยากกินกุ้งเผานะครับ สั่งไปเลยกิโลก็จัดไป คำนี้ขอบอกเลยนะครับว่าขึ้นสวรรค์ มันปูย่างร้อนๆ ของกินเยอะขนาดนี้เลือกกินไม่ถูกแล้วเนี่ย เราว่าทุกคนรู้ว่าถ้ามากินที่เนี่ยจะจบแค่นี้ไม่ได้ เพราะต่อด้วยนี่เลย ชาบูเนื้อเกรดพรีเมียม เอาจริงๆป่ะครับทุกคน แค่ดูลายเนื้อก็รู้แล้วว่ามันต้องอร่อยแค่ไหน ขอบอกนะครับว่าคำนี้คือแบบเนื้อดีงามมาก ซุปเขาก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาล่า ซุปต้มยำ ซุปดำ หรือว่าซุปมันปู และเราว่าทุกคนก็รู้อีกนั่นแหละว่ามาที่นี่นะครับ อย่าลืมเก็บทองไว้สำหรับของหวานของเขาด้วย เพราะว่านี่เลยทุกคน ไอติมจากมอลโต้ โอ้โห ทุกคนอะไรมันจะแบบอลังการงานสร้างขนาดนี้เนี่ย แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับวาฟเฟิลเค้ก ทาร์ต อยู่ตรงหน้าจะพลาดได้ไง ก่อนจะอิ่มขออีกสักนิดนะทุกคน บิงซูสตรอเบอรี่ บิงซูลอดช่อง และบิงซูช็อกโกแลต มาแล้ว เห็นขนาดนี้นะครับก็ไม่ต้องพูดเยอะ Signature Bangkok เท่านั้น ไปสิทุกคน รออะไรอยู่ล่ะ